ในปัจจุบันเทคโนโลยีนั้นได้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น ทำให้เด็กสามารถเข้าถึงสิ่งบันเทิงต่างๆได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกม และวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับภัยเงียบที่มาพร้อมกับเกม ซึ่งก็คือโรคติดเกม ทางบัญชีจำแนกทางสถิติระหว่างประเทศของโรคและปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้อง หรือ ไอ ซี ดี ได้อธิบายถึง Gaming Disorder หรือโรคติดเกมไว้ว่า โรคติดเกมคือพฤติกรรมการเล่นเกม ซึ่งอาจเกิดขึ้นต่อเนื่อง หรือเกิดขึ้นเป็นช่วงซ้ำๆ ซึ่งมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมการเล่นเกมได้ สอง ให้ความสำคัญกับการเล่นเกมมากกว่าความสนใจอื่นๆ และกิจกรรมในชีวิตประจำวัน สาม ยังคงทำพฤติกรรมแม้จะเกิดผลเสียที่ตามมา โดยจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคติดเกมก็ต่อเมื่อมีพฤติกรรมการเล่นเกม และและลักษณะดังกล่าวเป็นระยะเวลาอย่างน้อย สิบสอง เดือน ซึ่งอาจมีช่วงระยะเวลาที่ลดลงในการถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคติดเกม หากมีลักษณะต่างๆครบถ้วนและมีอาการที่รุนแรง โรคติดเกมนั้นจะพบมากในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี หรือช่วงวัยรุ่น และพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้มีโอกาสเป็นโรคติดเกมมากขึ้น หนึ่ง ปัจจัยด้านสังคม ครอบครัวเป็นสังคมที่มีความสำคัญอย่างมากในการเติบโตของเด็ก การเลี้ยงดูของครอบครัวก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคติดเกมขึ้นได้ เนื่องจากในบางครอบครัวนั้นมีลักษณะการเลี้ยงดูบุตรหลานในลักษณะที่ไม่เหมาะสม ทั้งอาจมีการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ และรวมถึงการปล่อยปละละเลย ไม่ได้ให้ความรักความอบอุ่นกับลูกอย่างเหมาะสม การเลี้ยงดูบุตรหลานที่ไม่เหมาะสมเหล่านี้เอง จะส่งผลกระทบต่อตัวเด็ก ทำให้เกิดความกังวลในความสัมพันธ์ กลัวการถูกปฏิเสธ การทอดทิ้ง ขาดความเชื่อใจ มีการมองภาพลักษณ์ของตนเองในทางที่ไม่ดี และต้องการความใกล้ชิดจากผู้คนรอบข้าง ส่งผลให้เด็กแสวงหาความใกล้ชิด ความสนใจ การยอมรับ และความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งจากโลกของเกม จากการที่ได้ทำสิ่งต่างๆร่วมกัน ได้รับการยอมรับในความสามารถที่ตนมี เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเกมนั้นๆ เพื่อทดแทนสิ่งที่ตนไม่ได้รับจากครอบครัว นอกจากนี้ยังมีปัจจัยทางสังคมอื่นๆอีกเช่น กลุ่มเพื่อน สังคมที่ตัวเด็กอยู่ เนื่องจากสภาพแวดล้อมจะส่งผลต่อพฤติกรรมของบุคคลที่อยู่ในสภาพแวดล้อมนั้นด้วย เช่น หากเด็กอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ให้ความสำคัญกับการเล่นเกม ตัวเด็กเองก็จะมีแนวโน้มที่จะเล่นเกมและติดเกมมากขึ้นด้วย สอง ปัจจัยด้านการรู้คิด การที่บุคคลไม่สามารถตระหนักรู้ถึงผลเสียของการเล่นเกม ขาดระเบียบวินัยไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เสี่ยงต่อการติดเกม เนื่องจากบุคคลจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ว่า ช่วงเวลาไหนที่ควรเล่นหรือหยุดเล่นเกม ไม่สามารถจัดลำดับความสำคัญระหว่างสิ่งต่างๆกับการเล่นเกมได้ การที่บุคคลขาดความสามารถ ในการจัดการสิ่งต่างๆ ขาดความยืดหยุ่น และไม่สามารถยับยั้ง ตนเองในการทำสิ่งต่างๆได้ มักจะแสดงลักษณะอาการของโรคที่รุนแรง สาม ปัจจัยด้านจิตพยาธิวิทยา การที่บุคคลมีพยาธิสภาพทางจิต ก็อาจเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคติดเกมได้ เช่น ในผู้ที่เป็นโรคสมาธิสั้น จะมีลักษณะที่เบื่อง่าย และต้องการความพึงพอใจที่ได้ในทันที และในผู้ป่วยซึมเศร้าจะมีอารมณ์ด้านลบ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เองจะทำให้มีแนวโน้มทำให้เกิดพฤติกรรมเสพติดมากขึ้น จึงมักพบโรคจิตเวชอื่นๆร่วมในผู้ที่เป็นโรคติดเกม ผลกระทบที่เกิดจากโรคติดเกม หนึ่ง ด้านร่างกาย เนื่องจากเด็กได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกม ทำให้ไม่ได้ออกกำลังกาย และไม่ได้รับประทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ นอนหลับไม่เพียงพอ ทำให้ร่างกายอ่อนแอได้ สอง ด้านอารมณ์ เด็กที่ติดเกมจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิดง่าย ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยาก มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ สาม ด้านสังคม เด็กที่ติดเกมจะมีความสัมพันธ์กับครอบครัวที่แย่ลง มีความสามารถในการเข้าสังคมที่ไม่ดี ส่งผลให้เด็ก แยกตัวไม่เข้าสังคมในชีวิตจริง สี่ ด้านการเรียน เด็กที่ติดเกมจะมีผลการเรียนที่แย่ลง เนื่องจากใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกม ไม่ทำการบ้านหรือทบทวนบทเรียน
ก็อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับว่าโรคติดเกมเนี่ยสามารถที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเราเองและก็คนรอบข้างเราได้อย่างมากมายมหาศาลนะครับแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเมื่อป่วยเป็นโรคนี้แล้วก็สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับแต่อาจจะต้องอาศัยความรู้จากผู้เชี่ยวชาญหรือว่าระยะเวลาที่ยาวนานนะครับกว่าจะรักษาโรคนี้ได้ ดังนั้นการป้องกันไว้ก่อนจะย่อมดีกว่าแก้เสมอครับวันนี้ผมจะมีวิธีการป้องกันเบื้องต้นที่ทุกคนก็สามารถที่จะทำได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามหากคุณอยากให้การป้องกันเนี่ยมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับคุณจะต้องอาศัยความร่วมมือทั้งด้านสังคมทั้งด้านครอบครัวและก็ด้านของตัวเด็กเองครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่ด้านแรกนะครับด้านสังคมครับสิ่งที่ทางภาคสังคมหรือภาครัฐหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องสามารถที่จะทำได้ก็คือ หนึ่ง การเผยแพร่ความรู้เข้าสู่คนในสังคมครับซึ่งการเผยแพร่ความรู้โรคติดเกมเข้าสู่คนในสังคมเนี่ยจะทำให้ผู้ปกครองหรือคุณครูสามารถที่จะรู้ถึงปัญหาของเด็กติดเกมหรือว่าสัญญาณเบื้องต้นที่อาจจะนำให้เด็กไปสู่โรคนี้ได้ พวกเขาจะได้ระวังและป้องกันได้ก่อนที่จะสายจนเกินไปครับเนื่องจากโรคนี้เนี่ย หากเราป้องกันได้เร็วมากยิ่งเท่าไหร่เนี่ยเราจะยิ่งรักษามันได้ดีมากกว่าปล่อยไว้ไว้นานๆแล้วเพิ่งมารักษานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สังคมสามารถทำได้ก็คือการมีนโยบายสนับสนุนให้มีพื้นที่ทำกิจกรรมในแต่ละชุมชนนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกลานกิจกรรมหรือว่าสนามกีฬาหรือว่าเป็นพวกชมรมอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งการทำแบบนี้จะช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยเข้าถึง กิจกรรมต่างๆนอกจากการเล่นเกมได้อย่างง่ายขึ้นครับ มาจะเป็นด้านของครอบครัวนะครับ โดยพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการป้องกันไม่ให้เด็กนำไปสู่โรคนี้ได้นะครับ โดยสามารถที่จะปฏิบัติตามได้ดังนี้ครับ หนึ่ง คือการให้ความรักความอบอุ่น และก็ให้เวลากับลูกครับ เช่น การทำกิจกรรมร่วมกันกับลูกที่บ้าน ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือว่าพยายามหาเวลาร่วมกันให้ได้มากที่สุดครับ เนื่องจากการทำกิจกรรมร่วมกันระหว่างผู้ปกครองกับเด็ก จะทำให้เด็กเนี่ยมีความมั่นใจในตนเองสูงขึ้นครับ ข้อต่อมาคือการส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ให้แก่ลูกครับ หรือว่าจะเป็นงานอดิเรกที่ลูกชื่นชอบนะครับ เช่นพวกการเล่นกีฬา ดนตรี ศิลปะ และอื่นๆอีกมากมายครับ ซึ่งการทำแบบนี้ทำให้ลูกเนี่ยได้สร้างได้ลองทำกิจกรรมอื่นๆที่สร้างสรรค์นอกเหนือจากการเล่นเกมครับ ข้อต่อมาคือการจำกัดการเข้าถึงอุปกรณ์การเล่นเกมของเด็กครับ เช่นอาจจะเป็นการนำเครื่องเกมไปเก็บไว้ในที่ที่เด็กไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆ หรือว่าจะเป็นการตั้งรหัสคอมพิวเตอร์ไว้ไม่ให้เด็กมาแอบเล่นเกมได้ครับ ข้อต่อไปครับ ข้อนี้สำคัญครับ คือการสร้างกฎกติกาในการเล่นเกมให้แก่ลูกครับ เช่นอาจจะตั้งกฎไว้ว่าลูกจะต้องทำการบ้านให้เสร็จ หรือว่าทำงานบ้านให้เสร็จก่อนที่จะสามารถเล่นเกมได้นะครับ และนอกจากนี้ยังควรจำกัดเวลาในการเล่นเกมของลูกในแต่ละวัน เช่น วันหนึ่งไม่ควรเล่นเกมเกิน หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สอง ชั่วโมงในวันหยุดครับ ข้อต่อมาครับ คือการฝึกระเบียบวินัย ฝึกความรับผิดชอบ แล้วก็ฝึกให้ลูกตรงต่อเวลานะครับ และบางทีก็อาจจะฝึกให้ลูกมีความอดทนอดกลั้น แล้วก็สามารถที่จะควบคุมตนเองให้ได้นะครับ และข้อสุดท้ายครับ คือการฝึกให้ลูกมีวิธีการจัดการความเครียดที่เหมาะสมครับ เนื่องจากบางทีเนี่ยเด็กสามารถที่จะใช้เกมเป็นข้ออ้างในการเล่นเพื่อลดความเครียดของตนเองได้ครับ ดังนั้นเราควรจะหาวิธีการรับมือกับความเครียดของเด็ก โดยการสอนให้เด็กรู้จักวิธีการรับมือกับความเครียดในรูปแบบของอื่นๆ นอกจากการเล่นเกมครับ โดยทั้งหมดที่กล่าวมานี้ผู้ปกครองจะต้องปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กนะครับ ทั้งการตรงต่อเวลา การทำตามกฎที่ตั้งเอาไว้ หรือว่าจะมีความรับผิดชอบในบ้านครับ เด็กจะได้เห็นคุณเป็นแบบอย่าง แล้วก็จะสามารถปฏิบัติตามสิ่งที่คุณพูดได้ครับ นอกจากนี้กฎกติกาเกี่ยวกับเกมที่คุณตั้งไว้เนี่ย จะต้องอธิบายให้เด็กฟังอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด ไม่มีการอ่อนโยนหรือว่าหยวนหยวนนะครับ และเมื่อเด็กปฏิบัติตามกฎได้สำเร็จแล้วก็อย่าลืมที่จะชมลูกให้กำลังใจลูกเพื่อที่เด็กเนี่ยจะได้มีแรงจูงใจในการทำพฤติกรรมที่ดีแบบนี้ต่อไปครับ นอกจากครอบครัวจะเป็นส่วนสำคัญในการป้องกันโรคติดเกมแล้ว ตัวของเด็กเองก็เป็นอีกหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญไม่น้อยหน้ากันครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมีสี่วิธีการควบคุมตนเอง ไม่ให้เด็กเล่นเกมมากจนเกินไป จนอาจนำไปสู่โรคติดเกมได้ครับ โดยวิธีแรกนะครับ ก็คือการติดตามตนเองอย่างสม่ำเสมอครับ โดยเราจะทำหลังจากที่เราเล่นเกมในทุกครั้งนะครับ ให้เรามองว่าในระหว่างที่เราเล่นเกมเนี่ยเราเกิดอารมณ์อะไรขึ้น และให้เราดูว่าผลลัพธ์หลังจากที่เราเล่นเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น เช่น วันนี้เราเล่นเกมแล้วเรารู้สึกว่าเราอารมณ์เสีย เราโมโหง่าย หรือวันนี้หลังจากที่เราเล่นเกมเนี่ยเราโดนผู้ปกครองดุว่า ซึ่งการทำแบบเนี้ยจะทำให้เราได้ได้กลับมาทบทวนตนเองมากขึ้น ได้ใช้เวลาอยู่กับตนเองมากขึ้นครับ ข้อต่อมานะครับ คือการสร้างตารางกิจกรรมครับ โดยให้เราหากิจกรรมใหม่ๆไปแทนที่ในเวลาที่เราเล่นเกมปกติในแต่ละวันครับ ซึ่งกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยจะต้องเป็นกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ง่าย สามารถทำได้ เอ่อ แล้วเพลิดเพลิน สนุกกับตัวเราและเหมาะสมกับตัวเราครับ ซึ่งการสร้างตารางกิจกรรมเนี่ยจะทำให้เรามี เอ่อ ระเบียบวินัยมากขึ้น แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราควรจะทำอะไรครับ แล้วก็ได้ใช้เวลาในการทำกิจกรรมอื่นๆที่สร้างสรรค์นอกจากการเล่นเกมด้วยครับ ข้อต่อมานะครับ คือการเพิ่มการตระหนักรู้ในเวลาระหว่างการเล่นเกมของเรานะครับ ในหลายครั้งที่เราเนี่ยเล่นเกมจนเพลิน เกินเวลาที่เรากำหนดไว้ว่าเราจะเลิกเล่นนะครับ อย่างที่เราพูดว่าตาสุดท้ายเนี่ยไม่มีอยู่จริงครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มการตระหนักรู้ในเวลาได้โดยการวางนาฬิกาไว้ใกล้ๆตัว ทำให้เราสามารถสังเกตเห็นเวลาที่เราจะเลิกเล่นเกมได้ง่ายๆ เมื่อใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องเลิกแล้ว หรือว่าจะเป็นการตั้งนาฬิกาปลุกหรือเสียงแจ้งเตือนไว้ เมื่อใกล้ถึงเวลาที่เราจะเลิกครับ หรือว่าเราอาจจะตั้งเวลาให้เครื่องเกมนั้นปิดโดยอัตโนมัติเมื่อถึงเวลาที่เราต้องเลิกเล่นเกมไปเลยครับ ซึ่งการทำแบบเนี้ยจะสามารถควบคุมให้เราเลิกเล่นเกมได้ตรงเวลามากขึ้นครับ และข้อสุดท้ายก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการให้รางวัลตนเองครับ ในหลายครั้งเนี่ยที่เราอาจจะให้รางวัลตนเองด้วยการเล่นเกม หรือว่าเราอาจจะใช้เกมในการจัดการความเครียดของเรา ให้เราลองเปลี่ยนเป็นสิ่งอื่นๆที่เราชอบดูนะครับ นอกเหนือจากการเล่นเกม เช่น เราอาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยการดูซีรีส์ หรืออาจจะให้รางวัลตัวเองด้วยการให้ตัวเองกินของอร่อยๆ ซึ่งการทำแบบนี้จะช่วยกำหนดให้การเล่นเกมของเราเนี่ยอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปครับ
โรคติดเกมนั้นสามารถคัดกรองได้เบื้องต้น โดยการใช้แบบทดสอบ Gaming Addiction Screening Test หรือ จี เอ เอส ที โดยแบบทดสอบ จี เอ เอส ที นั้น เป็นแบบทดสอบที่พัฒนาขึ้นโดยสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญวิทย์ สาขาจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งเป็นแบบคัดกรองเด็ก ที่เป็นโรคติดเกมที่ใช้อยู่ในประเทศไทย โดยแบบทดสอบนี้จะใช้กับเด็กและวัยรุ่นที่มีอายุตั้งแต่ แปด ปีขึ้นไป ที่เล่นเกมเป็นประจำในช่วงระยะเวลาอย่างน้อย สาม เดือนที่ผ่านมา แบบทดสอบติดการติดเกม จี เอ เอส ที ใช้สำหรับการคัดกรองเบื้องต้น เพื่อค้นหาเด็กและวัยรุ่นที่อาจมีปัญหาในการเล่นเกมเท่านั้น
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะครับล้วนมีทั้งประโยชน์และโทษ เกมเองก็เช่นเดียวกันครับ หากเรารู้จักกับมัน สามารถที่จะควบคุมการเล่นเกมของเราให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ เกมเองก็จะไม่ส่งผลเสียต่อชีวิตประจำวันของเราครับ จึงทำให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างมีความสุข ส่วนคุณผู้ปกครองนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะห้ามให้ลูกของตัวเองเล่นเกมได้หรอกครับ แต่คุณสามารถที่จะควบคุมไม่ให้ลูกของตนเองนั้นติดเกมได้ครับ ดังนั้น คุณจะเป็นคนคุมเกม หรือจะให้เกมเป็นคนคุมคุณ ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วครับ ขอบคุณครับ